สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอาหน้าเบาผู้แสวผู้สาวผู้เบาซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้หนุ่มสกลคนโก้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่มาน้องมากินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมา มื้อนี้ได้เป็นเมนู เมี่ยงปลาพี่น้องเมี่ยงปลานิลเผาครับผมหรือว่าแป๊ะซะพี่น้องโอ้เมนูเดียวเอิ้นได้สองซื้อพี่น้องสุดยอดยี่เลยมาพี่น้อง ผักแก้มก็สิเป็น โหระพาแน่พี่น้อง ผักชีเบิ่งพี่น้องโอ้ยสดๆอยู่เพีย ยังมีห่างมันอยู่โอ้ยพี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นนมเส้นพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้มตำเองครับผมสูตรเด็ดๆเลยครับหนุ่มสกล ลงมือเองเลยครับฟ้าป่าในซื้อตลาดพี่น้อง <laughs> แล้วก็เป็นผักสลัดครับผม มา โอ้ผักสารพัดผักอีหลีพี่น้องเอ้ยมาเป็นสวนคือกันมื้อนี้ก็ได้ดงผักพี่น้องดงผัก มา สำหรับหนุ่มสกลแล้วบ่มีปัญหาคือเก่าครับผมจัดให้คือเก่าครับผมบ่มีปัญหาครับพี่น้องครับอย่าลืมพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้ก่อนที่ไปเบิ่งคลิปกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสกลเด้อครับผมเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผมพี่น้องครับ มาพี่น้องบาดนี้ของแท้บาดนี้จัดเลยเฮาบาดนี้ พี่น้องได้หยังกินเนาะมื้อนี้ ผู้ใดบ่ทันได้หยังกินก็มากินน้ำหนุ่มสกลก็ได้เด้อครับมื้อนี้ แซ่บๆเนาะ สำหรับหนุ่มสกลแล้วบ่มีปัญหาหยังครับพี่น้องครับ จัดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า ใส่ไปพี่น้องเบิ่งครับ มาเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม สำหรับเมนูนี่ก็สิ เปื้อนๆในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะครับเนาะ ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วมองเป็นการบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ แต่ว่าหนุ่มสกลแล้วนั่น มันแซ่บพี่น้องมันแซ่บ เห็นไหม ขอบคุณมาก จัดให้พี่น้องเบิ่ง ครับพี่น้องเลย จวดอีหลีครับพี่น้องครับ ใส่ปลาตัวใหญ่ๆพี่น้องเลย กลมก็ไม่ดีพี่น้องครับ แซ่บเลยพี่น้อง หรือว่าเป็นน้ำผมหิวข้าวบู แต่ว่าแซ่บอีหลีพี่น้องแนะนำให้พี่น้องไป ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ พี่น้องครับ ก็เป็นอีหยังที่สุดยอดดีพี่น้อง สุดยอดครับเมนูเนี่ย บ่ผิดหวังครับผม เด็ดพี่น้อง มาเด้อครับแซ่บๆนำกันครับผมพี่น้องครับ ปาดพี่น้องเอ้ย แซ่บคักแท้ เบิ่งพี่น้อง ใส่คำใหญ่ๆอีกคือเก่าล่ะครับ สดเจียวมึงพี่น้องน้ำจิ้มนี่โอ้ย หวานๆจักหน่อยพี่น้องน้ำจิ้มอะครับ แซ่บ ผักกับพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ย ผักมาห่อเบิ่ง ใส่เป็นคำเข้าไปโลดพี่น้องเอ้ย จับจังซี่เลยพี่น้อง โอ้ เฮียพี่น้องเฮีย สุดยอดเลยครับพี่น้อง แม่นอยู่บ้านเฮากันปลาคอใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยใส่อะครับ คอใหญ่อยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งครับคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง ที่เด็ดอีหลีพี่น้อง นัวปลากันนัวใครอีหลีพี่น้องเนื้อปลากัน คักๆพี่น้องเอ้ย ผ่านครับเมนูนี่ ทำได้อีกด้านหนึ่งครับพี่น้อง มาเด้อครับแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ แซ่บน้ำผมครับ เอาแบบนี้เลยพี่น้องบาดเนี่ย เข้าท่าอีหลีพี่น้อง เด็ดเด็ดครับเมนูเนี่ย อิ่มครับพี่น้อง เอา บาดนี้อิ่มพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วมักกะ ฝากไว้ในเด้อครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ให้หนุ่มสกลคนโก้ในเด้อครับผม อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งนำครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากหนุ่มสกลคนโก้ครับพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องเพื่อนผู้ที่ติดตามแล้วครับผม ผู้ใดบ่ทันติดตาม เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้หนุ่มสกลในเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับพี่น้องเนาะ เอา การกระทำใด วาจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะ บ่สุภาพ หนุ่มสกลก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะครับ ผ่านสื่อนี้ไปบอกพี่บอกน้องครับผม เอา มื้อนี้ก็สิได้ลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ละครับผม สวัสดีครับ